Assembly กับ Assembly การถอดทำเหมือนกันทุกอย่าง ตัวปืนประกอบด้วยส่วนบนคือ upper แล้วก็ส่วนล่างคือ lower เขาจะยึดติดตรึงแน่นประกอบด้วยสลักเพียง2ตัวเท่านั้น คือสลัก ท้าย receiver และสลักหน้า receiver ครับ วิธีการก็คือ ใช้ ขยับให้ตรงอย่าให้มันตัวเองมันขัดหรืออะไรนะมันจะยาก พยายามขยับตรงแล้วใช้นิ้วถ้าปกติธรรมดานิ้วมันกดได้กดถอยหลังไปเลยครับ พอถ้าป้านโผล่ทีนี้เราก็เอามือดึงใช้เทคนิคกัน
ถอยหลังหมายถึงกดมาข้างหลังนี่ครับ
ไม่ใช่ครับกดไปเลยครับกดลงไปเฉยๆครับ
อ๋อกดไปข้างหน้า
ครับกดไปฝั่งนู้นนะครับ
อ๋อครับผมอ๋อกดไปทางฝั่งนู้น
ครับแล้วก็ดึงเฉยๆไม่ต้องกลัวนะครับปืนตระกูล AR 15ไม่เหมือน SK สลักไม่มีการหล่นหาย สลักเขาจะไม่หล่นหายไปเลยขาด ถอดมาครับ แล้วก็ถอดตัวหน้าเหมือนกันครับก็คือกด แต่ตัวหน้าตัวนี้รู้สึกจะฝืดนิดนึง มันฝืดหน่อยครับจริงๆมันกดได้ ไม่เป็นไรครับเราจะถอดลูกเลื่อนเราถอดแค่ตัวเดียวก็ได้ แล้วดึงคันรั้งลูกเลื่อน ครับดึงคันรั้งลูกเลื่อนออกมา ก่อนจะถอดอะต้องเคลียร์ปืนที่เรียบร้อยนะครับว่าปืนนั้นไม่มีกระสุนจริงๆแล้วก็ดึงคันรั้งออกมาครับ ดึงออกมา ดึงมาสักครึ่งหนึ่งเสร็จแล้วดึง ชุดลูกเลื่อนของมัน ถอยออกมาเราก็จะได้เป็นชุดลูกเลื่อนแบบนี้ แล้วก็ คันรั้งถ้าเราจะถอดแล้วก็ดึงมันจะมี ช่องที่ถอดช่วงเดียวจังหวะช่วงเดียวที่ถอดคันรั้งได้คันรั้งมันจะมี ตุ่มข้างล็อกสองข้างเราต้องใส่ตุ่มข้างล็อกให้ตรงกับรอยบากนี่ครับแล้วก็ดันเข้าไป
รอยบากนะครับ มีรอยบากนิดนึงครับ
ครับ เดี๋ยวผมพยายามจะถอด ข้างบนดีกว่า ถอด lower ให้ได้ โอเคพอได้ละมันข้องโคตรนิดนึง แสดงไม่เคยใช้งานใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่เคยแกะใหม่เลยครับ
โอเค มันแยกจากกันแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เขามีรอยบากนิดนึงเห็นไหมตรงนี้เห็นไหมครับ เห็นรอยบากไหม
อ๋อรอยบากตรงนี้
ครับเราต้องเอาตุ่มเนี้ย จะใส่เขาเนี่ยให้ตรงกับรอยบากเลยครับ เนี่ยเราจะเข้าตัวเนี้ย
อ๋อ
เข้าไม่นั่น เนี่ยครับเวลาดึงออกมาใกล้ตรงกับรอยบากแล้วงัดขึ้น
อ๋อรอยบากคือตุ่มที่โอ้ครับครับ
ครับลองวางตรงนี้ เราต้องสัมพันธ์กับตุ่มหนูตรงนี้ครับ
รอยบากนิดนึงกับตุ่มตรงนี้อ๋อครับผม
เราจะเห็นท่อแก๊สเห็นไหมครับ เราจะเห็นหน้าเลื่อน จะเป็นคล้ายๆตัวฟันเฟืองนอก ของความยาวลำกล้องเขาคือ14 นิ้วครึ่งนะครับ ตามมาตรฐาน โอเค ทีนี้ เมื่อกี้ ผมจะสมมุติเราถอดมาเรายังไม่ถอดลูกเลื่อนนะครับ สมมุติเราไม่ถอดเลื่อน เราก็ใส่นี่ไปก่อนใส่นี่สอดก็ประมาณ3 เซน แล้วหงายลูกเลื่อนเสร็จแล้วให้ดึง หน้าลูกเลื่อนให้กางให้สุดนะครับถ้ามันจะใส่ไม่ได้ดึงออกให้สุด
กลางให้สุดก็คือยังไงครับ
น
คือตรงนี้ใช่ไหม
ี่ขัดกรไม่ใช่ครับนะ ดึงหน้าลูกเลื่อนก็ดึงครับ
อ๋อ ดึงตรงนี้ครับอ๋อกลางอันนี้คือกลางให้สุด
ครับให้กางให้สุด ครับแล้วดันไว้ครับ
ดันไปไหนครับ
ดันเข้าหาสิ ตอนนี้คือการตำแหน่งขัดกรเอาดึงก็ดึงให้กางให้สุดเพื่อจะปลดกรโอเคครับ แล้วค่อยๆใส่ไป ใส่ธรรมดานี่ครับ
ดึงสุด ดึงสุดแล้วก็ผลักเข้าคืนแล้วก็ดึงใหม่ครับ
ขาดคือไม่ต้องครับ มันจะเข้าเองเลย กระดึงกระด้านก็เหมือนกันครับเวลาจะถอดก็ดึงออกมา แล้ว ให้หน้าลูกเลื่อน ดึงมาหน้าลูกเลื่อนอยู่สักประมาณ บากท้ายแมกกาซีน แล้วก็ดึงออกมาดึงเฉพาะตัวลูกเลื่อนออกมา คานคาราลูก